อัปเดตข่าวนะคะ ละครของพี่ซูกันบ้างดีกว่าค่ะ แถมวันนี้นะคะก็มีภาพบัตรนักศึกษาของเธอค่ะ ที่ใช้ในเรื่อง Snowdrop เอามาให้ดูอีกด้วยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าน่าใสมากๆเลยนะ หลังจากที่ทาง เจ ที บี ซี ค่ะ ประกาศทำซีรีส์ Snowdrop นะคะ หลายคนค่ะก็ตั้งตารอนะคะ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ยักษ์นะคะของทางค่ายค่ะ แถมนะคะตอนนี้ค่ะถูกรับเลือกนะคะให้เป็นซีรีส์อันดับหนึ่งที่ผู้คนค่ะต่างเฝ้ารอนะคะ อยากจะดูมากที่สุดในปีหน้าอีกด้วย แน่นอนค่ะว่ามันไม่ใช่แค่คนในเกาหลีเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึง Blink ทั่วโลกค่ะที่ต่างตั้งตารอนะคะ อยากจะชมซีรีส์เรื่องนี้กันมากๆค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะทาง เจ ที บี ซี ค่ะมีการประกาศเพิ่มนะคะ นักแสดงสาวหน้าสวยอย่างยูอินนาค่ะ ก็จะมาร่วมเล่นในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ โดยมีการบอกว่าเธอ confirm ค่ะมาเล่นนะคะ ในบทของคังชองอาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแพทย์ศัลยกรรมนะคะ ที่จะมาพร้อมกับความสวยและก็ความเฉลียวฉลาดอีกด้วย ซึ่งเขาบอกค่ะว่าให้รอลุ้นดูนะคะว่าเธอจะมีอะไรซ่อนอยู่ส่วนทางด้านของพี่ซูค่ะ ก็รับบทเป็นนักศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เอกภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งก็กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะ โดยเธอค่ะจะรับบทเป็นโชอึนยองนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นภาพบัตรนักศึกษาค่ะในเรื่องที่เธอนะคะ เอ่อ แสดงด้วยนะคะ เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าร้องอื้อหือกันเลยทีเดียวนะคะ น่าใสมากๆค่ะ ขนาดนี้กันเลยนะ แล้วก็น่ารักค่ะ พร้อมกับลายเซ็นของเธอนะคะ ที่มาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สวยสมกับใบหน้าของเธอด้วยค่ะด้านความคืบหน้าของละครนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งถ่ายทำอยู่นะ โดยพี่ซูค่ะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ กองละครมีมาตรการที่เข้มงวดอยู่แล้ว หลังจากที่ข่าวก่อนเนาะก็มีข่าวออกมาค่ะว่ามีคนนะคะติดโควิดค่ะ แต่ก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับเธอนะคะ เพราะว่าเป็นคนละส่วนกันนะคะ ละครก็เลยดำเนินหน้าถ่ายทำต่อเนื่องต่อไปค่ะ ก็จากข่าวในเกาหลีนะคะ ก็คาดว่าค่ะจะได้ออกฉายนะคะ ในเดือนมิถุนายนปีหน้าก็อดใจรอกันอีกสักนิดนึงนะคะ ส่วนใครเนี่ยอยากจะทราบเรื่องย่อนะคะ แอดเคยทำเอาไว้แล้วเหมือนกันนะ ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ค่ะ แต่ถ้าไปไม่ถูกนะคะ ลงไปที่คอมเมนต์แรกได้ค่ะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะ ใกล้แล้วนะ จะได้ดูนะคะ ในกลางปีหน้านั่นเองค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า